อาการเจริญสติหรือว่าการสร้างสติให้เกิดมีขึ้นในใจเนี่ย มันมีวิธีการหลายอย่างนะ วิธีการก็คือการทำความรู้สึกตัว ขณะที่เคลื่อนไหวมือ การเจริญสติแนวหลวงพ่อเทียนเนี่ยมีการยกมือเป็นรูปแบบ เพื่อฝึกให้ใจเนี่ยมีสติอยู่กับการยก ก็คือว่าเมื่อยกมือก็ให้รู้ว่ายกนะ ขณะเดียวกันมือก็วางไว้บนเข่า เมื่อทำใจสบายๆแล้วเนี่ยนะ เราก็เอามือขวาตั้งขึ้นบนเข่า แล้วก็ยกขึ้นมา หลังจากนั้นก็เอามือขวาเนี่ยมาประกบที่หน้าท้อง มือซ้ายตั้งบนเข่า ยกขึ้นมา เอามือซ้ายมาประกบกับมือขวา แล้วก็เลื่อนมือขวาขึ้นมาที่หน้าอก แล้วก็พายออก แล้วก็วางมือขวาบนเข่า แล้วก็ประกบกับเข่า มือซ้ายเราก็เลื่อนขึ้นมาที่หน้าอก พายออก วางไว้บนเข่า แล้วประกบ ระหว่างที่ทำเนี่ย ให้เราทำแบบสบายๆ ไม่ต้องถึงกับบังคับจิตให้ไปเพ่งที่แขนที่มือนะ ใหม่ๆเนี่ย ใจมันก็จะรู้ว่ามือยก เพราะว่าใจยังอยู่กับเนื้อกับตัว ส่วนมันจะคิดเรื่องอะไร ก็ช่างมันนะ ให้รู้กายไปก่อน ฝึกแบบนี้บ่อยๆเนี่ย ความระลึกได้ มันจะเกิดขึ้นได้ไว และต่อไปเนี่ย และเราก็จะรู้เนื้อรู้ตัวได้ต่อเนื่องมากขึ้น